ไหนไหนน้ำล้างมือ ไก่ย่างไง ไก่เนี่ยไก่ทอดไงสั่งไก่ทอดเขาจะให้น้ำล้างมือมาด้วย
เออ เออ
ปลาหนึ่งมังนาวครับ
โอ้สวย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 
ปลากระพงมันบ่
อืม
มือถีบครับ อ้าวคือดับเหรอ ดับไปตัวนี้
สวัสดีครับ ช่องเชฟพงฟินแลนด์นะครับ วันนี้เราจะ ไปกินอาหารไทยครับ ที่ร้าน Amazing Thai ก็เริ่มจาก สถานีรถไฟเลยครับ อยู่ข้างหลัง Holiday Inn นะครับ เช็คอิน ร้านเปิดใหม่ครับ เปิดใน3 เดือน ที่ผ่านมาครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะไปไหนกันครับ
สวัสดีครับเราจะมากินอาหารที่ร้านอาหาร Amazing Thai food
อ่า
วันนั้นบุฟเฟ่ต์10 บาท
เป็นร้านเปิดใหม่ครับบุฟเฟ่ต์10 บาทนะไม่น่า 10 บาทนะ
อ่า
โลนัส
เรานัด10 บาท
ใจกลาง Helsinki Finland
ไป
ไป
ไหนทางเข้า
นี่ไงไม่ใช่เหรอ เลือกไหนอะ
นี่ครับ Amazing Thai นี่ไม่ใช่เหรอ หาทางเข้าอยู่นะครับ <laughs> ง่ายเข้าทางนู้นแล้ว
ร้านใหญ่เลย
อะไรใหญ่อยู่นะ
ไปครับ
ใช่แล้วจะพอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับบรรยากาศ
เอาตัวไหนอ่ะ เอาตัวไหน
นี่ ถนอมมานำ
ร้านใหญ่อยู่เนาะ
ร้านใหญ่อยู่นะครับนี่ครับบรรยากาศร้าน Amazing Thai Food อยู่ใกล้ๆครับ Helsinki อยู่ข้างหอสมุด เดินจากสถานีรถไฟก็ประมาณ 5 ถึง 10 นาทีครับ
เอาเมนูเลยนะครับ
นะจำได้อยู่
จำได้ปะ
มากับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม เอาเบียร์ไหว้
เอา
เอาเบียร์3คนครับ
เอาอย่างเจ้าเบียร์อย่างนี้
นี่ครับบรรยากาศ
เอาเบียร์สิงห์ไว้
หมอเรือสดนี่แหละ
เอาเบียร์สดนี่ครับเอาเบียร์สดนี่
สิงห์ก็
อยากเป็นของ
สวัสดีครับ
อุ้ยทำไมถูกแท้
นี่ครับ ร้านก็ ถือว่ากว้างขวางดีครับ นี่ครับ เจ้าของร้านชื่อพี่อะไรครับ
สุพรรณค่ะ
พี่พันธ์นี่ครับ ลูกชายเนาะ ครับโอ้สุดหล่อลูกชายครับ มายินดีต้อนรับครับที่นี่ Amazing Thai คือ
คือเรา หลายงาน
ครับบรรยากาศติดถนนนะครับ ตรงข้ามหอสมุดเนาะ
เอามันหมุนเองของมันเลยเหรอ
ฮะ
หมุนเองของมันเลยเหรอ
ถ้าก็ต้องคุมหน่อยนะ นี่ยังครับนี่
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อใหม่โอ้เป็นตาแสบเนาะนี่
แซ่บ
น้องการแสบยังคักเลยตามถาดครับ ร้านAmazing ไทยแมนบ่ Amazing Thailand
Amazing Thai Food
Thai Food
Amazing Thailand การท่องเที่ยว
เดินมาคนเดียวนู่น หมวกอยู่ต้นอยู่นู่น
นี่ซุปอีสานบ้านเฮาครับนี่หน่อไม้ ตำถาดครับโอ้มีปลาแซลมอนน้ำครับ
อันนี้ไม่กี่บาทเอง
มา อันถูกอ่ะ
เคสกันเลยครับเคสซุปหน่อไม้
ครับ ซุปหน่อไม้ครับโอ้ยหากินยากด้วยนี่ นอกจากเฮ็ดเองร้านอาหารหากินเนี่ย จังไหนนัวบ่
ขอทาไว้
เอากินขนมเบิด
ที่ต้องไปนาเลย
ข้าวเหนียวก็มี
เดี๋ยวน้องมันเอาให้พี่
กินน้ำกันครับ ซุปหน่อไม้
บุฟเฟ่หมดแล้วครับพี่ตื่นกี่โมง
ซุปหน่อไม้
<laughs> ถามก่อนตอนพี่ตื่นกี่โมง
อืม
ขอทานขอทาน
แซ่บนัว อร่อย ค่อยได้กินเลยนี่เป็นปีเลยนี่ ไม่เป็นปีเลย2 ปี10แซ่บครับพี่น้อง
ซุปหน่อไม้อ่ะ
อืม อืม
หากินยากนั่นน่ะ
อืม
ชนกัน
ชนกัน เสียงไม่ค่อยดีเลยเมื่อเช้าเลยหนักเลยเมื่อคืน
นะเออใช่ไอ้เนี่ย
เดี๋ยวเรานอนก่อน
เบียร์
ลงนอนก่อนเราทีหลัง
ทอด
จบแซ่บครับ พิกัดตรงขามหอสมุดเลยครับ นี่ครับอาคาร
สถานีรถไฟ
เนี่ยอาคารใหญ่ๆเนี่ยตรงข้ามเลยครับ ตั้งไว้นี่ ซุปหน่อไม้เน้นๆครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ไม้ตรงไหนที่ว่าสถานีตำรวจ
ไม่มี
หอสมุด
ไหนตำรวจ
หอสมุด
เต็มเลย
หอสมุดแห่งชาติไง
มันก็เรื่องของตำรวจโอเคไม่ใช่เรื่องของเราแล้ว
ไหนไหนน้ำล้างมือไก่ย่างไงไก่เนี่ยไก่ทอดไงสั่งไก่ทอดเขาจะให้น้ำล้างมือมาด้วย
เออ
ปลาหนึ่งมังนาวครับ
เออ โอ้สวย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 
ปลากระพงแม่นบ่
อืม
มือถีบครับ
เอาคง
อ้าวคือดับล่ะ
น้ำย้อย
ดับไปตัวนึง
โอเค
ดับไปแล้ว
เนาะ เดี๋ยวเสีย
เปียกเปียก ไข่มันเปียก
พอแล้วสองอัน
พอแล้วไม่เป็นไร
ลองจริง
ของใคร
พี่ใส่หมวกเขาไม่ถนัด
เก็บนี่ไปเลยก็ได้เหมือนแล้วมันบ่
แก้วใหญ่มากเลยจอก
เดี๋ยวจิ้มนี่จิ้มข้าวเหนียวอยู่เลย
จอก
นี่
จอกจอกนี้จอกบิ๊กเลยอ่ะไม่ใช่จอกใหญ่มากเลย
บ่ กินอยู่ เฮ้ยมาตรฐานนั่นแหละ
จอดมิ
เหรอ
ขอบคุณครับ มา
นี่เหรอเพราะว่า
กินปีก่อนไอ
ดื่มน้ำ
เยอะๆนั่น
ก่อนออกไป
สะอาดสะอาดน้ำนี่สะอาด
น้ำสะอาด
น้ำใสนะเนี่ยใสเจียวเลย
น้ำปลานี่แล้ว
นี่กินนะ
หวานมะนาวหวานพี่
หวาน
มะนาวหวานเลย ปี๊ดเลยมะนาวหวาน
ไม่ใช่เย็น ต้องใช้เย็นนะ ก็จะต้องเย็น
ครับ
น้ำมันเย็น
สุดติ่ง
พอแล้วเด้อแป๊กเดียวพออยู่
หูชึงหูชาเลยครับ
ไอ้ลองกินปลาเบ้าง
อะไรเลย
นมบ่ จังหวะแล้ว
เจาะเลยเจาะเลยป้า กล้องนะเห็นอยู่ชัดอยู่ แก้วเบียร์บังเปล่า
ไม่บังไม่บังมือบัง
กินเบิ้งพี่น้อง กล่องอยู่ทางไหน ปลานึ่งมะนาวครับ
ปลาแดดเดียว
ใสขาวจั๊วะเลยปลา
หวาน แซ่บอยู่
หวานครับหวาน
หิมะ
ไปมะไปมะกระพงหิมะ นะ โอ้หวาน หวานวัดก้านหรือหวานอะไร <laughs> หวานหวานน้ำใสเมื่อกี้ <laughs> หวานเลยหวานติ้งเลยอะมะนาวก็หวาน ใส่น้ำตาลหรือเปล่าวัดก้า
แถวนี้ค่าเช่าแถวนี้ค่าเช่ามันจะแพง
8,000ครับ
แต่ว่า
ร้านนี้
ก็สูสีอยู่นะ
ครับ
8,000ดีกว่าร้านเก่ง กิน
มันทำอะไรหลายอย่างไงถ้ามันอยู่ข้างนอกไงอยู่ข้างในมันทำอะไรไม่ได้
แต่นี่ มันเหมือน คนมารอรถรออะไรอย่างเงี้ยก็มา
ใช่
อาศัยได้
มันเรียกได้ไง
อืม ไปคือรถไอ้ไกลๆนะรถที่นั่งไกลๆที่รอเป็นครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ต้องมานั่งอย่างนี้
ถ้าคนรู้นะทุกอย่างนี่ดิ เอาเลยยังไง
กินเลยกินเลย ซุปหน่อไม้ส้มครับหน่อไม้ส้มนี่นี่
โนซุปหน่อไม้ส้มครับฟินแลนด์ครับ
อ้าว จังได
เดี๋ยวไอ้
เปรี้ยวอะ
ปกติกินหน่อไม้จืดหน่อไม้ส้มได้เนี่ย
แมน แมนไม่เคยพอครั้งแรกในชีวิต
อืม
เขาทาข้าวเหนียวเลยจกข้าวเหนียวเลย
กินกิน
มาแล้วมาแล้ว ได้ได้ได้ กินกินได้กินได้กินได้ แนวหมักหน่อใหม่เนาะ
ขึ้นตามภูเขาอะ
อืม
คนตกอะมัน
หน่อไม้ส้มครับ ปกติ สิผัดเผ็ดหน่อไม้ส้มเนาะอันนี้มากินในซุปหน่อไม้ส้มครับ อืม
เป็นไง
มันก็รสชาติ
อีกแบบหนึ่ง
แตกต่างอยู่
ใส่ไหมใส่ไหมใส่ป่ะ
อุ้ย กระพงนี่ลืมไป กระพงต้องเล่นนี้
น้ำจิ้ม
ซุปครับซุปหน่อไม้ส้ม มาซิมเบิ่งครับ
ไอ้ข้าวเหนียวกันสองอัน
อืม
ข้าวเหนียว
อืม มันสิได้อีกรสชาติหนึ่งครับ จัดจ้านกว่า
แม่นอยู่ ไลโควิดไอ้
นี่ครับ
สมไลโควิด
จานแรกไอ้ซุปหน่อไม้ไอ้หน่อไม้ต้มครับอันนี้หน่อไม้สด
น้องไม่สม
หรือหน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองอะไร นัวครับแซ่บนัว
ข้าวไหม
ไม่หรอกพี่
แซ่บนัวครัว Amazing Food ทายสิ กลับแล้วครับ
ไหมครับไหมครับใส่ไหมครับ
ขอบคุณที่ ติดตามรับชมครับช่องเชฟพงฟินแลนด์ ครับ
เดี๋ยวไปกดหาเด้อ
<laughs> Amazing Thai Food ครับ